อืมเรียบร้อยเรียบร้อยบอกไงครับ เรียบร้อยเรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยเรียบร้อย ร้อยกินนิ่มๆเลยเออ เอาแล้ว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 เรียบร้อยโอ้บักไงบักไงบักไง เออ โอ้ไม้นี่พี่น้อง เอาดีขนาดไว้นะอ้วนอ้วน บักไงบักไงโอ้ย ใส่ไงเลยเนี่ย อ๋อ สวยเลยใส่สวยใส่เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วบักไงบักไงสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องปองปาย สุมลุ่มสุเจียงโลกเด้อสายปลาเสนียวครับ พอกันอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ทิดผักกาเด้อพี่น้อง
เหยื่อกุ้งฝอยเก่าพี่น้องเอ้ย บ่รู้ว่าสิหมานบ่ มาลุ้นกันเด้อบาดนี้
เรียบร้อยเรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยเรียบร้อย ร้อยกินนิ่มๆเลยเออ ใส่งามๆ ไป เอาแล้ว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 เรียบร้อยโอ้บักไงบักไงบักไง เออ โอ้ไม้นี่พี่น้อง เอาดีขนาดไว้นะอ้วนอ้วน ใส่งามอยู่ แป๊บเดียวกินแป๊บเดียวกิน จำจำจำจับขนาด ตัวใหญ่นะไข่ๆมา เอาแล้ว จอดลงไปกินเลย เอาแล้วตอดตอด ตอดตอดตอดโอ้ย อืม เอาแล้วเอาแล้วโอ้ยบักไงบักไง ปอด คำเดียวเลย เอาแล้วเอาแล้ว งมลูกงม โอ้บักไงบักไงโอ้ย ใส่ไงเลยเนี่ย อ้า สวยเลยใส่สวยใส่สวย อือ ขอเมียเลย อือ จางจางไม้นี่เด็ดเด็ด เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วบักไงบักไงโอ้ย ถิ่มลงกินถิ่มลงกินเลยพี่น้อง อ๋อตัวนี้ไหม เอาแล้ว โอ้ คำบักไงด้วย อย่าเบิดเถอะ อือโอ้กินเงียบๆพี่น้องเอ้ย กินเงียบๆกินเงียบๆโอ้เขียบว่าได้ งามงามงาม ใส่สวยเลยนี่ อืม หายคักหายคักหายคักโอ้ โอ้ยบักกี้หน่อย กี้หน่อย เฮ้ย กี้หน่อย ไปครับไปไป เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอา กระตุกแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เอา ปล่อยลงไป เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้หลุดหลุด เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้ยใส่งามครับใส่งาม โอ้กินขี้ครับ อะไรนี่ อืม ดีครับ ติ๋มลงไปกินเลยเนาะ เออ หมาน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  อืมโอ้ลงไปกินเลยพี่น้อง หายครับ ลงไปกินเลยโอ้ เข็งเข็งเข็ง เข็งหน่อย เข็งหน่อยหายครับ โอ้ลงไปกันนำเลย หายหายไหมนี่ ตาหลุนอยู่พี่น้อง นี่ปลาแกง ว่าแล้วว่าแล้วเป็นตาลุ่น ถึงลงไปกินเลย ว่าแล้วมันเป็นตาลุ่น เอาแล้วพี่น้อง ต่อแล้วมีอาการแล้วมีอาการแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ย ใส่หน่อยก็เอ้ย ใส่มินิ เอาแล้วเอาแล้วตัวใหญ่เด้อใหญ่เด้ออีหลา กินกับปลาพุ่น อือหือโอ้ย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ใส่หน่อยพี่น้องเอ้ย อืมเรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ยหลุด โอ้ วาดใหญ่ครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเอาแล้วโอ้ย ใส่หน่อย ใส่หน่อยอีกแล้ว อืม ใส่หน่อยปล่อยมัน ครับผมพี่น้องนี่ผลงานเฮา โอ้ได้หลายตัวเติบเป็นเจ้านะ คุณ ใส่งามๆก็มีพี่น้องเลย อืม ใส่สวยใส่สวย พอได้ปนอยู่พี่น้อง หาอยู่หาอยากบ้านเฮาเนาะ อืม ฝากซับตะไคร้ได้แค่เด้อพี่น้องเด้อ พอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ไม้ไม้ไม้รับไม้รับมือนี้ ให้ปลา